ใช่ไหม
มาเก็บผักบุ้งจ้า นี่
อุ้ยเต็มเลย
สวยๆทั้งนั้นเลย
หน่อไม้เพียบเลย
เก็บไปให้ยายนั่นกินแล้วนะ
ถ่ายกล้องเปิดกล้อง
วันนี้พามาเก็บผักบุ้งฝรั่งค่ะ
เปิดกล้องดู
นี่
เปิดกล้องดูเปิดกล้องดู เห็นไหม
จะเลือกแต่ต้นใหญ่ๆนะคะ
อันนี้
นี่
พุ่นเป็นดงเลยนี่ดงดงแม่นเบิดเลย
โอ้นางเราไม่เก็บเอา
นี่ค่ะ
เขาสิบานมันหลอกปลานี่
ให้แล้วมึง ให้แล้วมึงให้แล้วมึงเนี่ยว่ามันหลายปานไหน
นู่นเยอะมากเลยค่ะ
เขาก็ปลูกแบบนี้ให้เก็บ
มากับหลายคน
นี่ออกรถเดี๋ยว ถ่ายงามๆเด้อ
มาเก็บเอา
ถ่ายงามๆ บ่งามลบออกถ่ายใหม่เด้อถ่ายรูปก่อน
เต็มเลยค่ะ
พี่หมาคือบ่พามา
พี่กับปากกาลงพี่ยันยิบซี่ เรื่องของเรื่อง
บ่มี บ่มี
มีผลหมดน่ะน้องเขาไม่แมว
นี่
อุ้ยต้นมันคือไงแฮงแหละ
มีผักชีล้อมด้วยจ้า อันนี้นะคะ คือผักชีล้อม
เอาไปทำอะไรกินได้คะ
ผักชีล้อมนี่ก็กินเป็นผักสดเนาะ
เจ๊ได้รับข้าวแล้ว
พี่ยองกินอยู่
เฮ็ดข้าวเด้อ
โน่นดูค่ะ ผัก
ของมันน่ะเว้ย
นี่
เมื่อนั้น เถียงกันว่าฉันว่ามันบ้านสิแตก
คนนี้เขามีรถอยู่ยกอยู่คุณ
ถ้าถ่ายรูปให้แน่
บ่
เต็มเลยนู่น
ไปเห็น
ดงผัก
เขาทางให้แปลนดีนะ
เดี๋ยวเขาก็มาถางมึงนี่เดี๋ยว
บ่ได้กี่มันหก
ก็สิบ่ได้แล้ว
ฉันเลยประกาศลง
ไอ้นี่ดงผักจ้ะ ดงผักจ้ะ
เขาเขียนเต็มอยู่
นั่นแหละพี่มาหนูก็ว่าอยู่ว่าเต็ม
พี่ม่าน
นี่นะคะต้น มันเนี่ยมันกำลังขึ้นค่ะ แต่ก่อนแถวนี้นี่ น้ำมันจะมานะคะ มันจะเป็นน้ำท่วมขัง แล้วคลองมันจะอยู่ตรงนี้ แต่ว่าปีนี้มันแล้งค่ะ มันก็เลยไม่มีน้ำมา อันนี้ผักชีล้อมค่ะ เก็บแต่ใบอ่อนๆเนาะ
นั่นได้พักเอียงอีกแล้วนะ
นู่นตรงนู้นนี่ ตรงนั้นน่ะงามนะ
อันนั้นกับแม่นลงนั่นกับแม่น
นี่ข้างหลังน่ะ
ไหน นี่นะคะ เยอะเลย
ผักอะไรอ่ะพากันเก็บอะไรอ่ะ
ผักชีล้อมผักชีล้อมจ้า
ผักชีล้อมเก็บผักชีล้อม เนี่ยพี่เขาเก็บอยู่เห็นไหมเนี่ยนี่ พี่เขาเก็บผักชีล้อมไปกิน กับตำมะละกอคุณอ่ะโอ้ย ผักแน่
นี่สวยไหมคะ
เก็บก่อน
ก็บอก
เก็บผักลืมผัวผักต่อไป
มาจ้าบ่จ้าบ่ยากเลยล่ะ
เดี๋ยว นี่นะคะ
อันนี้มันเป็นเดี๋ยวนะ
ไปยากไม่ยากหรอก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตรงไหนดี
เจ้าตั้งใจมามันมาแล้ว
ระวังตำแย
ตรงนี้นี่ตรงนี้สวย นี่
อันนี้นะคะอันนี้มันเป็นชิควีดนะคะ บ้านเราเรียกผักลืมผัว
นี่เดี๋ยวหนูสิไป
ด้านอยู่ใกล้ดงตำแยโอ้ย
นะเดี๋ยวหนูสิไปหา
ตาย
อันนี้เป็นต้นแบบนี้
หนูสิไปหาหมอที่หนูไปส่งที่อยู่นะ สถานีรถไฟตรงไหน
นี่
เต็มเลยมีแต่ผัก เป้งๆทั้งนั้นเลย นี่ก็ผักเป้งเป้ง
มาเด้อผักลืมผัวก็มีเด้อ
พี่อันเฮ็ดอันนั้นเนาะเฮ็ดอันเอียงวะ อันมีกะทิน่ะแล้วก็ซอยๆคือยังผักบุ้งลวกไหม คือสิแซ่บนะ
อ่า อ่ะพอแล้ว
โชว์ด้วย
เย้ <laughs>
Very expensive นะเนี่ย บัดนี้ละมือเลี้ยงนี่ละเจ้า
ลิดใบมันทิ้งก่อนนะ
เอาแบบนี้
โอ้นี่
บ่มีเห็ดออกเห็ดมันออกบ่อยู่นี่มันมีเห็ดบ่
ว่าเห็ดปลาอยู่ที่บ้านเฮานี่แหม
ไม่เคยมาหา
ไม่หนานี้เหรอ
แต่ก่อนมันคนเดิมมันเยอะเราก็เลยไม่กล้าเข้ามา
โอ้ต้นนี้ยังไงเลย
ที่พักเสียนมาก
พูดน่ะต้นนี้ใหญ่มาก
เลยไม่กล้าเก็บ
มาเก็บเอาเด้อมื้ออื่นพา
พูดน่ะ
อืม
หมู่มา
ต้นนี้ใหญ่มาก
ตรงนี้ก็
บ่มาเก็บเอามันจังสด
อะไรนะสูญพันธุ์แน่มึง
แค่พักเสียนงาม
ช่วงวิกฤต
เขารู้แล้ว
ไปไปมากับกินผักบ้านนี้กิน นี่สิละเงินเดือนบ่ได้อ่ะ
บ่มีปลาขีดบ่มันคือร้องงาม อันนั้นกินได้บ่
<laughs> บีซีแล้ว
หลังจากไปเก็บมาแล้วเราก็มาล้างทำความสะอาด ปอกเปลือกที่แข็งๆออก หลังจากนั้น เราก็ลวกสักหนึ่งน้ำนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ลวกสักหนึ่งน้ำ วันนี้จะทำเป็นเมนูผัดเปรี้ยวหวานค่ะ เนื่องจากว่า ผักบุ้งฝรั่งนี่นะคะ ภาษาอังกฤษใช้ชื่อว่า Japanese Knotweed นะคะ เขาก็ จะมีรสเปรี้ยวค่ะ ก็เลยว่าจะลองทำเมนูผัดเปรี้ยวหวานดู ค่ะ กับข้าวของเราวันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เป็นผัดเปรี้ยวหวานปลานะคะ ใส่ ผักบุ้งฝรั่งค่ะ ผักบุ้งฝรั่งนี้เห็นคนไทยที่อยู่ต่างประเทศส่วนใหญ่นะคะ เขาจะเอามาทำเป็นเมนูแกงเทโพ ก็อันนี้ก็เป็นอีกเมนูทางเลือกหนึ่งนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะลองทำดูนะคะ ก็อร่อยมากค่ะ มีคำเตือนนิดนึงนะคะ อันนี้เกิดขึ้นกับตัวเองนะคะ เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกนะคะที่ลองทานตัวผักชนิดนี้ดูนะคะ ก็ปรากฏว่า ทานแล้วดิฉันแพ้นะคะ อาการแพ้นะคะก็คือว่า หลังจากที่รับประทานไปแล้วนะคะ ก็จะมีอาการระคายเคืองที่ปาก แล้วก็ลำคอค่ะ มีอาการ วิงเวียน แล้วก็มีอาการคลื่นไส้นิดหน่อยนะคะ หลังจากที่รับประทานเข้าไปประมาณ2ชั่วโมงกว่าค่ะ ส่วน น้องที่เขาไปเก็บด้วยกันนะคะ เขา ทานแล้วเขาไม่มีอาการอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะ ขอแนะนำนะคะสำหรับคนที่ยังไม่เคยทานผักป่าชนิดนี้ ก็ขอเริ่มต้นนะคะให้ทานในปริมาณที่น้อยก่อนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก่อนที่จะเอาไป ทำกับข้าวหรือเอาไปปรุงนะคะ ก็คือให้ลวกน้ำทิ้งสักหนึ่งน้ำก่อนนะคะ แล้วก็ ตอนปรุงเนี่ยก็ใช้เวลาในการปรุงสักประมาณ10 นาทีขึ้นไปนะคะ ให้ผักเขาสุกเต็มที่ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ คือทานปริมาณน้อยไว้ก่อนนะคะ เพราะว่า บางคนอาจจะแพ้ได้ค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะมีประโยชน์สำหรับคนไทยที่อยู่ต่างประเทศนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่อยากจะลองชิมผักชนิดนี้เป็นครั้งแรกนะคะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ